สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องข้าวปั้น Vlog วันนี้นะคะหนูจะมาโชว์สิ่งประดิษฐ์ที่หนูทำกับพ่อนะคะ สิ่งนี้ทำมาจากกล่องกระดาษลังที่แบบไม่ได้ใช้แล้วซื้อของจากพวกแบบแอปอะไรมานะคะ แล้วแบบไม่ได้ใช้เก็บไว้เปล่าๆเลย แล้วอันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันเหมือนรถมาก เนื่องจากมันมีล้อมีอะไรพร้อมแต่จริงมันเป็นเรือในเรื่องวันพีซค่ะ แล้วรถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยอะไรเดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูก่อนแล้วหนูก็จะบอกนะคะ ดูนะคะ นี่ ขับเคลื่อนด้วยอะไร อันนี้นะคะเฉลยแล้วนะคะ คือขับเคลื่อนด้วยพลังงานแม่เหล็กค่ะ นี่ค่ะแม่เหล็กตรงนี้และตรงนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแม่เหล็กค่ะ จะมีขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะ ถ้าเกิดเราขั้วเหนือกับขั้วใต้เนี่ย มาอยู่ด้วยกัน มันก็จะดูดกันค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเอาขั้วเหนือกับขั้วเหนือและขั้วใต้กับขั้วใต้นะคะ มาดูดกันมาอยู่ใกล้ๆกัน มันก็จะผลักดันกันออกค่ะ และนี่นะคะก็จบการรีวิวของช่องข้าวปั้น Vlog ไปแล้วนะคะ หนูกับพ่อจะมาทำสิ่งประดิษฐ์ที่อลังการกว่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ